เพิ่งเปิดตัวไปไม่ทันไรสำหรับ Nissan Patrol มารอบนี้ก็มีเวอร์ชันแรงจัดเต็มในชื่อ Nismo มาดูกันว่าตัวรถจะแต่งอะไรกันบ้าง ด้านหน้าเติมความดุด้วยกระจังหน้าทรงใหม่ที่มาพร้อมกับแถบด้านบนสีดำและช่องดักลมกับกระจังหน้าจะผนวกเป็นชิ้นเดียวกันแถมมีลวดลายที่ดูสปอร์ตขึ้นพร้อมกับโลโก้ Nismo และแถบสีแดงบริเวณซ้ายขวาแน่นอนว่าดีไซน์กันชนจะมีการปรับใหม่ทั้งหมดพร้อมกับเติมสีแดงบริเวณชายล่างตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างไปจนถึงด้านหลังซึ่งด้านข้างนอกจากมือจับประตูที่มาเป็นแบบสีตามตัวรถแล้วแผงตกแต่งแก้มข้างก็จะมีดีไซน์เฉพาะ Nismo และกระจกมองข้างจะมีการเสริมเส้นสีแดงอีกด้วยขณะที่แนวกระจกก็จะมีการตกแต่งด้วยสีดำเข้มและมีโลโก้ Patrol สีแดงตรงบริเวณด้านหลังสุดส่วนล้ออัลลอยจะมีขนาด 22 นิ้วจากเลสที่จะมาเป็นแบบฟอร์จโดยจะมีคาลิเปอร์เบรกสีแดงประดับไว้อีกต่างหากส่วนด้านหลังดูเหมือนว่าสปอยเลอร์อาจจะมีการปรับดีไซน์เล็กน้อยและกันชนหลังจะทำให้ดูสปอร์ตขึ้นแบบจัดเต็มภายในห้องโดยสารสังเกตดีๆว่าบนแดชบอร์ดจะมีการตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดงและเส้นสีแดงจัดเต็มในระดับหนึ่งพร้อมกับมาตรวัดที่จะมีการปรับกราฟิกใหม่ในสไตล์ Nismo รวมถึงพวงมาลัยที่จะมีการตกแต่งแบบจัดเต็มตั้งแต่แต้ม 12 นาฬิกาไว้ที่ด้านบนตะเข็บแป้นแตรและพวงมาลัยก็จะเป็นสีแดงและฐานก็จะมีคำว่า Nismo ตลอดจนปุ่ม Start ที่จะมาเป็นแบบสีแดงและวงแหวนสีดำรวมไปถึงบริเวณข้างจอวิทยุก็จะมีโลโก้ Nismo ติดไว้อีกหนึ่งแห่งยิ่งไปกว่านั้นตัวเบาะนั่งจะมีการหุ้มด้วยหนังสีดำตัดแดงพร้อมกับลวดลายเบาะที่จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเหมือนกับพนักพิงศีรษะที่จะมีการแปะตราโลโก้ Nismo อีกทั้งสายเข็มขัดนิรภัยก็จะมีการตกแต่งด้วยสีแดงที่พักแขนก็จะมีการทำสีแดงพาดไว้ตรงกลางแถมแป้นเหยียบจะมาเป็นแบบอลูมิเนียมตามสูตรของ Nismo อีกด้วยอย่างที่บอกไปว่าอัปเกรดที่แรงขึ้นอีกไม่ใช่แค่ดีไซน์แต่รวมถึงขุมพลังที่จะมีการปรับจูนเครื่องเบนซินเทอร์โบคู่ 3.5 ลิตร V6 ให้แรงถึง 495 แรงม้าที่มีหน่วยเป็น HP ถ้า PS จะอยู่ที่ 502 แรงม้าโดยยังคงแรงบิด 700 นิวตันเมตรเท่าเดิมจะคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะขับเคลื่อน 4 ล้อและไม่ลืมที่จะมีการปรับจูนช่วงล่างพร้อมระบบ e-damper เพื่อให้ขับขี่ดียิ่งขึ้นแถมรถรุ่นนี้มาพร้อมกับช่วงล่างแบบถุงลมจึงสามารถกดตัวรถให้ต่ำสุดเท่าที่ตัวรถนั้นจะทำได้ตลอดจนพวงมาลัยและระบบควบคุมการทรงตัวปรับปรุงใหม่อีกทั้งระบบไอเสียก็จะมีการเพิ่มเสียงสังเคราะห์เพื่อให้การขับขี่มีอรรถรสยิ่งขึ้นสำหรับราคาจำหน่ายในตะวันออกกลางก็มีการเคาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่กว่าจะเริ่มวางขายและส่งมอบต้องรอไปถึงเดือนกรกฎาคมเลยทีเดียวและแน่นอนว่าจะขายในสหรัฐอเมริกาในชื่อ Armada เช่นกันส่วนราคาจำหน่ายจะอยู่ที่เท่าไหร่และประเทศอื่นจะได้ขายหรือไม่ค่อยมาว่ากันครับ